ามนโยบายรัฐบาลบัตรสวัสดิการ แห่งรัฐนะครับ ผมก็ไม่ได้กับเขาหรอกเขาว่าผมรวย
เขาก็ว่าเขารวย ผมก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้แต่นี้มันเป็นความผิดพลาดอะไรกันไม่รู้ ไม่รู้ไปแทงข้อมูลยังไง ว่าผมมีที่นาอยู่คนละอำเภอเลยก็ไม่ขี้เกียจไปตามผลนะ นะครับ มันก็ความรู้สึกว่ามันยากนะครับวันนี้ยาก ให้วิจารณ์ก่อนว่ายากมาก เพราะว่าถ้ามันมีตัวเลขเยอะผมจะไปไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เลยไม่อยากให้หวังมากหรอกวันนี้
คือเผาๆกันบ้าง
<laughs> เผาๆหวังน้อยๆเหมือนงวดที่แล้วหวังน้อยๆ
กินน้อยๆ กินนานๆนะ
งวดนี้ก็ไม่อยากให้ หวังกันมากนะครับ เพราะว่ามันถือว่ายากอยู่ผมก็ไม่รู้จะ เดาถูกที่หรือเปล่าไม่รู้ถูกกาลเวลาหรือเปล่า
จะฟุกอีกหรือเปล่า
คือมันก็ไม่ใช่มันจะเกิดขึ้นง่ายๆกับความฟุกความบังเอิญน่ะมันไม่ไม่ง่ายๆเสมอไป ก็ผมพยายามเจาะแล้ว สี่เหลี่ยมเนี่ยสามแผ่นแล้วล่ะ นี่มามาวิจารณ์เป็น ผู้หญิง มีรูปอยู่สองรูป แล้วบัตรมีสามใบนี่คือเบื้องต้น นี่มันจุดจุดสังเกตของของรูปมันก็ ถือว่ายากนะครับเขาให้ตัวเลขมาก็วันที่เก้าเมษายนสองห้าสองเก้า ถ้าจะไล่ตามตัวเลขนี่ก็มีผลอยู่แต่ว่ามันจะเป็นหรือเปล่ามันจะใช่หรือเปล่าเราไม่รู้ ทีนี้ มามองดูอีกอย่างหนึ่ง ผู้หญิงนี่จะสูงร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะ
แปลกนะ <laughs> แต่ผู้ชายประมาณเจ็ดสิบกว่า ไม่เกินเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามมั้งผู้ชายนี่ก็นั่งคิดอยู่ว่ามันเป็นอะไรเราต้องไปแปลอีกอะ วิเคราะห์ไปหมดนะครับ กระทั่งไอ้แผ่นทองเหลืองที่เขาวางไว้อะ ก็น่าคิดอยู่ทางหนึ่งมีสามทางหนึ่งมีสองเนี่ยมันมันคิดไปหมดนะจ๊ะไม่รู้จะเอายังไงนั่งคิดแล้วคิดอีก ไอ้วงกลมของบัตรประชารัฐก็เป็นวงกลมด้วยนี่มันก็เลยก้ำกึ่งไม่รู้อะ แต่ทีนี้สังเกตดู ความสูงของบัตรก็จะมีประมาณ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบเนี่ยตัวเลขสามตัวก็มีหลายจุดนี่นะแล้วเราว่าตัวไหนมันจะออกเราต้องไปเดาเมนก่อนนะครับ
เห็นรูปชัดๆว่าเป็นอะไร
ก็ ก็คือตอนนี้ที่มันชัดเจนมาก็พศกับเลขเก้าเนี่ยก็ เก้ามาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
สอไง สวัสดสอไง
เออพศเลย
สวัสด
คุณนี้เกิด ไอ้เลขที่เขาให้เป็นในรหัสบัตรนั้นมันเลขเรียงไปเลยเนาะเลขสิบสามตัวเรียงมาเลย
แต่งวดนี้ขึ้นต้นด้วยสอ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสอเสียสอเสือหรือสี่จะมาอีกหรือเปล่านี่ก็ต้องวิเคราะห์อีกขอเวลาสักนิดจ้ะ
ใช่ แต่ก็พูดคุยทักทาย
หกเพราะว่ามันยังไงไม่รู้ ขาดด้วยนี่ใช่ไหมขาดด้วย
เออทำไมขาด
ขาดขาดขาด
ตัวนี้สงสัยจะ งงๆนะ เก็บไว้ก่อน
ไม่รู้นะไม่ได้อันนี้ไม่ได้คิดอะไรที่เด่นชัดอยู่ประมาณ ตรงรูปรูปรูป มันก็ถือว่ามันอยู่ในเป้านิดๆเกินเกินไปอยู่ในรูปบัตรประชาชนวัดความสูงอ่ะก็มีส่วนอยู่นะ
ครับ
ถามว่ามีแนวทางไหมก็น่าคิดเพราะว่า ศูนย์มาสองงวดแล้วเนาะ มันจะแถมอีกงวดไหมนี่เรามานั่งลุ้นกัน ระหว่างสี่กับศูนย์
สี่กับศูนย์
มันน่าคิดนะมันน่าคิด ผมก็นั่งคิดไปว่ามันอะไรเนี่ยก็ว่าถ้าเกิดศูนย์มาอีกก็ ก็คงไม่ยากนะถ้าศูนย์มานะ
เอาแบบว่าแปลตรงๆตามบัตรแบบพื้นฐานอะ
อืมอืม
ยังไม่ลึกนะ เอาแบบคร่าวๆให้ไปลองคิดกันดูว่าในส่วนของท่านผู้ชมก็อาจจะคิดได้เหมือนกัน
ถามถามว่าเป็นไปได้ไหมศูนย์จะมางวดนี้สามงวดซ้อนเป็นไปได้นะเป็นไปได้อันนี้เบื้องต้นเพราะว่า ผมก็ยังไม่ดูการการกุศลหรอกแต่ว่ามาดูอันนี้เนาะ มันก็เป็นไปได้เพราะว่า ถ้าในรูปมันมีถ้าเราไม่มองตัวเลขถ้าเรามีในรูปมีอะไรกลมๆมันก็น่าจะมาอีก หรือศูนย์จะมาอีก
บัตรก็เป็นสี่เหลี่ยมนะ
ถ้าศูนย์มาแล้วก็ไปเล็งอะไรตอนนี้ ช่วงเดือนพฤศจิกาเราจะไปเล็งอะไรบอก ถ้าศูนย์มา ก็มีแต่ ปีปีใหม่ ปีใหม่ปีคริสต์หรือเปล่า นี่เบื้องต้นเนาะ
ลอยกระทงก็ลอยไปแล้ว
ลอยไปแล้วมันก็มีแต่ปีใหม่ ปีใหม่ของคริสต์คริสตศักราชมันก็
คริสต์มาส
สองพันสิบสองพันยี่สิบ
คริสต์มาสก็ยังไม่ อืม
สองพันยี่สิบ นี่สมมติว่าเราเดาเลือกหลักศูนย์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อะไรท้ายสมมติถ้าศูนย์มาท้ายนะวิจารณ์นะ ถ้าศูนย์มาท้ายเราต้องไปตอบโจทย์ว่าอะไรที่มันจะลงท้ายด้วยศูนย์ นี่มันต้องมันมีปัญหาว่าศูนย์มันมาทะแยงสองงวดแล้ว มันน่าจะหลุดมาอีกงวดหนึ่งสมมติว่าถ้ามันหลุดมาอยู่หลักหน่วยนี่ก็เป็นเรื่องเลยนะ
ไม่แน่แล้วครับผมในส่วนนี้เลยเลขดังดับอีกนะ
เลขดังดับเหมือนกันอีกนะ ระวังเลขดังจะดับอีก ก็เลยเลขรถเนาะ
เลขรถคลิปก่อนหน้านี้
อืม
กับ
สี่สามสองเนาะ
สี่สามสอง
แล้วมาอีกจุดหนึ่งคือ อาจจะมีศูนย์มา
ส่วนสูง
อาจจะมีศูนย์ศูนย์มาเลขหลักหน่วยก็ได้นะนี่เกินเกินไปก่อนนะเดี๋ยวเราขอเวลาสักหน่อย
ท่านผู้ชมลองดูในส่วนของใครที่ว่าไปหยิบจับลอตเตอรี่แล้วนะ ไปดูในส่วนของอ่าส่วนสูง
มันแปลกๆนะ
ส่วนสูงอ่ะ
ผู้หญิงร้อยเจ็ดสิบตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
หรือมันจะออกเจ็ดศูนย์เหรออันนี้พูดเล่นๆนะ
มันก็ไม่แน่นะ แต่ผมชอบหนึ่งศูนย์ผมฝัน
<laughs>
ผมฝันแล้วนะ ผมฝันเห็นฟ้าชายนะ
เออ พระชายก็รัชกาลที่สิบก็เป็นไปได้
เอาตรงๆเลยอ่ะแล้วมันมาเจอในปกอีกอ่ะ
ทีนี้ถ้ามาออก ศูนย์ท้ายก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าผู้หญิงจะความสูงนี่ร้อยเจ็ดสิบแต่ผู้ชายจะสูงกว่านิดหน่อย ร้อยเจ็ดสองเจ็ดสามหรือไม่เกินเจ็ดห้าเนี่ย มีสังเกตเขาโชว์ความสูงเออนี่แปลก
มันจะ มันจะย้อนเหมือนงี้นะลุงป๋องสามแปดสามแปดแล้วมันลงมาล่างทีหนึ่ง
เออเออ
ผมสงสัย มันศูนย์มันศูนย์มันศูนย์
แล้วก็จะศูนย์
มันจะศูนย์ลงมาอีกทิ้งอีกงวดหนึ่ง
จะศูนย์มาอีกงวดหรือเปล่านี่ผมนั่งคิดอย่างนี้เลยก็มันเป็นโจทย์ยากเพราะว่า
ครับ
<laughs> มาดูผู้หญิงนี่ชัดเจนร้อยเจ็ดสิบ ไม่ได้ใบเลขนะเพราะว่าชัดเจนเลยตามเส้นเลย
ก็ดูคือดูพื้นฐานไปตามตามปกตรงๆเลยอ่าให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ผู้ผู้ผู้ชายนี่ร้อยเจ็ดสิบกว่า
นะ คือทุกครั้งที่เราดูตรงตรงปกอ่ะมันจะมีตัวเลขบอกทุกทุกงวดแหละ
อ่า
แต่เราจะแกะลายแทงออกมาได้ไหม
เออแต่จุดนี้ก็เด่นจุดหนึ่งนะไม่ใช่
นั่นเนี่ยคือจุดเด่นแล้วตอนเนี้ย
ผู้หญิงคือร้อยเจ็ดสิบ ผู้ชายร้อยเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบอะไรไม่รู้ประมาณเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามนี่แหละ เจ็ดสิบเอ็ดคงไม่ใช่เลยประมาณ สองสามเซน
แต่ถ้าแต่ถ้ามันมีรูปบุคคลเนี่ยสังเกตหลายๆครั้งแล้ว
เป็นรอแปรปก
เนี่ยแต่ผมสังเกตเนี่ยนะสองรูปสามรูปนะลุงป๋อง
ว่า หนึ่งเจ็ดศูนย์นี่มาแต่ไหน ผมก็เล็งไปรอเก้า
โอ้สิบเลยนี่
แล้วหนึ่งศูนย์
สิบเท่าไหร่นี่
เกิดพศสองสี่เจ็ด
สิบห้าครับ
สิบห้าเลยเหรอ
ศูนย์
โอ้โหแพงครับ
แพงมาก
นะครับก็ลองดูนะครับศูนย์อาจจะมาอีกก็ได้นะครับลุ้นๆเบื้องต้นก็ไม่รู้นะครับผมก็ดูตามรูปเพราะว่าเขาจะห้อยไล่ตั้งแต่หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับความสูงของ ใน ในบัตรประชารัฐนะ แต่ว่า ตัวอื่นก็มีเริ่มจากหนึ่งสี่ศูนย์ไปถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับอันนี้คือจุดแรก
จุดแรกที่น่าสนแต่น่าสนอีกจุดหนึ่งนะ
ของความน่าสนใจ อ่านี่หนึ่งจุดก่อนนะเราถอดจุดที่หนึ่งขึ้นออกมาก่อน
ตอนแรกเราบอกว่าลักษณะรูปบัตรก่อน
ใช่รูปบัตรก่อนหนึ่ง
อันนี้เราก็มาดูรูปก็มามานั่งมองให้ทำไม ผู้ชายจะสูงกว่าหญิงกว่านิดหนึ่งสามเซนนี่เราก็ต้องมาแปลจด
มันเหลื่อมกันนิดเดียวเขาเรียกว่ามันเหลื่อม
ประมาณสามเซนมั้ง
อืม
ร้อยเจ็ดสิบสามหรือเปล่าหรือร้อยเจ็ดสิบสี่อยู่ไม่เกินนี้นะผู้ชายนะ ไม่ถึงเจ็ดสิบห้าหรอก ผู้หญิงเนี่ยเป๊ะร้อยเจ็ดสิบถ้ากระปอกมาตรงๆร้อยเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ถือว่าง่าย <laughs> ถือว่าพุกนะนี่คือวิจารณ์ให้ฟังเฉยๆ
นี่คือแนวทางที่หนึ่งจุดเด่นๆว่างั้นจุดเด่น
เริ่มเริ่มสองอย่างแล้วเนาะเราได้สองอย่างครั้งแรกก็
อ่าสองอย่าง มี จะเป็น
รูปบัตรแล้ว
รูปบัตร
สไตล์ของการวางรูป
การวางรูป
ก็รูปบัตรเป็นสี่เหลี่ยมนี่คือใช่ละ
แล้วบัตรซ้อนกัน
อันที่สองมา มาดูอีกจุดหนึ่งคือผู้หญิงกับผู้ชายทำไมเขาจะ แทรกส่วนสูงให้เราเห็น
มันเหลื่อมกันนิดหนึ่ง
เหลื่อมกันแค่สองสามเซนนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับ นี่คือแนวทางเบื้องต้น
ทีนี้เราต้องไปวิเคราะห์ต่อว่ามันคืออะไร
ใช่ เราก็จะขยับออกมาอีก
มันก็ถือว่ายากนะงวดนี้ถือว่ายากปกติงวดนี้ผมจะ bye bye อ่ะ
รูปแบบของบัตรหนึ่ง
ที่สองก็มาสังเกตตรงความสูงของผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่านะครับ
ผู้หญิงร้อยเจ็ดสิบตรงเป๊ะเลยถ้าออกก็โอ้โหไม่รู้จะพูดไงล่ะ
ตรงเป๊ะ คือนำเสนอสองจุดนะวันนี้
คือให้ให้พอยไปที่จุด
จุด
ทำไมต้องไปเส้นทำไมต้องมาขีดตรงหัวร้อยเจ็ดสิบพอดีผู้หญิงนะผู้ชายร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยประมาณเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้
จะ อ่า อ่าดูชัดๆ
นี่นี่มันจุดเด่นมันก็อยู่ตรงนี้
เราถอดออกมาให้สักสอง
นี่เริ่มเริ่มสองเปาะแล้ว
สอง สองเปาะสองเปาะ
เดี๋ยวต้องไปรวมว่าจะลงอะไรกันแน่นี่ค่อยฟันธงอีกทีหนึ่ง
เราต้องถอดมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจะถอดโป๊ะทีเดียวเลยมัน
มัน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  ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมีความคิดขึ้นมาไม่ใช่ไปเห็นตัวเลขก็วาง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 ไม่ใช่
ฟันธงไม่ได้ ใช่ อันนี้คือเราจุดที่หนึ่งจุดที่สองที่เราจะดึงออกมา
แล้วยังข้องใจสะพานนี่ละพระรามเก้าหรือเปล่า
มีสะพาน มีสะพานด้วยเหรอ
สะพานในรูปบัตร
มันเคยมีสะพานนะตอนนั้นสะพาน
สะพานพระรามเก้าหรือเปล่าสะพานพระรามเก้านะ
สะพานแขวนหรือสะพานพระรามเก้า
สะพานแขวน
สะพานแขวนเนาะ
จ้ะก็เขาว่า
อ๋อ
สะพานภูมิพลนี่ล่ะ
เอาเหรอ
หล่อกาวอย่างนี้แล้วโจทย์มันไปเป็นแบบนี้เห็นไหม
อืม นี่คือจุดที่สามที่ต้องถอดรหัสออกมาให้ได้
แต่เล่นยากถ้าเป็นเก้าก็ยากเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
อย่าลืมนี่มันทำให้ยากไป
นี่
ข้างหน้าหวย
นี่คือจุดที่สามที่ลุงป๋องจะถอดให้ผู้ชมให้ดูนี่จุดคือวันนี้เรามาคุยเรื่องจุดที่น่าสนใจในส่วนของห้าหลักแสน
ตัว บัตรคนจนเจ็ดนี่เห็นไหม เอฟ ซี ก็มีความคิดมาแล้วเนี่ยเกิดเกินนำร่องไปก่อน
จนเจ็ด เกิดนำร่องวันนี้อ่ะฝากทิ้งท้ายไว้
ก็ยังไม่ฟันตัวเลขนะครับ
ยังไม่ฟันคือเบื้องต้นเบื้องต้นต้อง
เบื้องต้นก็เกิดในฟังเป็น
ต้อง เกินเกินเบื้องต้นก่อน
นะครับสวัสดีหมวงเชียงใหม่เจ้าโหวันนี้ก็รอเก้า
ของใคร
แล้วก็บัตรประชารัฐนี่เป็นของนายกหรือของรัฐบาลไหน
ผมว่าถ้าเอาคนที่ดังๆระดับประเทศมารวมกันนี่ก็มีตัวเลขอยู่นะ
อืมน่าน่าน่าจะไม่แน่เพราะว่าสังเกตบัตรประชารัฐนี่มันจะออกอายุคนดังอยู่นะ
สามคน นะ
สังเกตดูสังเกตดูแปลกๆอยู่นะที่ออกมาแล้วนะ
สามคน อ่า
แต่ออกกับเรือบ้างออกกับคนหน้าเหมือนบ้างอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ล่ะสังเกตดูแล้วเลยเลยนั่งคิดหนักเลยมันโจทย์หนักนะ
<laughs> อ่า อ่าทิ้งท้ายสักหน่อย
นะครับก็
ก่อนจะล่ำลากันสำหรับคลิปนี้
ก็ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่ก็เพียงแต่เกริ่นนำร่องไปก่อนเนาะ เออมีชอบหลายเลขเลยรู้สึกว่าจะปิดกันละมั่งเลขตัวนี้ <laughs> เลขรถมอเตอร์ไซค์ นำโชค
ครับ
เข้าบ้านนะ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า สันนิษฐานไปตามรูปภาพก่อนคือก็เบื้องต้นขนาดนั้นละจ้ะ
ก็จะมีตัวเลขเด่นๆอ่ะสามจุด เนาะลุงป๋องเนาะ
อ่าก็เบื้องต้นก็น่าจะลูกความสูง แล้วก็ลักษณะของบัตรกับวางการวางลูกผู้หญิงกับผู้ชายเห็นแค่สองคนแล้วก็มาสะพานพระรามเก้า
สะพานอ่า
นี่
มีรูปบัตร มีรูปบุคคล
อ่า
แล้วก็มีรูปสะพาน
ทีนี้แล้วเราจะไปวางทีนี้เราก็จะโยงไปหาวางการวางตัวเลขว่ามันจะคืออะไรต้องใช้เวลาสักนิด
นั่นแหละครับ
เพราะรูปมันยาก
ต้องตามต่อและตามติดกันดีๆนะครับ
จ้าจ้าจ้า
อ่ะ
ก็คงวันนี้ก็ยังไม่ได้น้ำเนาะ